เคนธีรเดชและภรรยารัก 21 ปี เรียกได้ว่าเคนธีรเดชพระเอกชื่อดัง โดยเคนได้เผยชีวิตรักกับภรรยาหน่อยบุษกรค่ะ ชีวิตจริงจีบกันยังไง หน่อยย้อนวันหวานเล่าว่าเคนมีมุมเชยบ้าง ใช้มุกเล่นกีตาร์ร้องเพลง เธอคือความฝันและอีกหลายเพลงจีบภรรยา หน่อยบอกว่าอารมณ์ตอนนั้นได้ฟังถึงกับคิดในใจร้องเพลงอะไร เคนได้เผยความในใจจีบภรรยาว่า เราคุยด้วยแล้วสบายใจ เราอยู่กับผู้หญิงคนนี้แล้วสบายใจ เราเป็นตัวเองได้ ไม่ต้องประดิษฐ์มาก เพราะเราเป็นคนง่ายๆ เราเป็นคนแบบนี้เลย และตอนนั้นไม่ได้คิดเรื่องแต่งงาน เหมือนเด็กแอนตี้ว่าทำไมต้องแต่งงาน แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่จริงใจกับเขา เราต้องหาความมั่นคงในชีวิต เราจะมาเด็กๆ จะลอยไปลอยมา คบกับใครไปทั่ว เราก็ไม่อยาก เคยบอกเลิกสามีว่าเราไม่พัฒนาความสัมพันธ์ เราเป็นพี่น้องกันแบบนี้ดีกว่า ไม่รู้อนาคตจะอย่างไง เราคบกันมาปีหนึ่งเธอมาบอกเลิกกลางคัน หรือปีที่สองเธอมาบอกเลิกฉัน เป็นพี่น้องดีกว่า เขาก็บอกว่าอย่าคิดอย่างนั้น ถ้าจะเลิกก็ให้เลิกที่เขาไม่ดี อย่ามาเลิกเพราะว่าจะไปต่อไม่ได้ ยอมภรรยาทุกเรื่อง แต่มีเรื่องเดียวที่ไม่ยอม เป็นคนยอมภรรยาทุกเรื่องเพราะแพ้ทาง ยกเว้นเรื่องงาน เราต้องพูดในสิ่งที่เราคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นแบบนี้ เพื่อให้ละครออกมาดี โดยเล่นละครที่ภรรยาเป็นผู้จัด เคนเคยนอกลู่นอกทางบ้างไหม เขาได้ตอบว่าเคย ส่วนเรื่องปาร์ตี้กับเพื่อนๆ ก็ไป หลังๆน้อยลง อยากอยู่บ้านมากกว่า